สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศปล่อยงัวยามมื้อเช้านะครับ หลังจากไล่มาเข้าในหม่องขังของเฮาไว้แล้วนะครับ 7:40 เนาะครับไล่มาแล้ว ปล่อยเข้าไปแล้วข้างในนี่ บ่ทันย่างไปไสเนาะครับปกติมันสิย่างลงไปพู้นครับทุ่งนาพุ่นอ้อมไปพู้นเนาะครับมื้อนี้บ่ทันย่างไปไสเนาะครับมื้อนี้ งัวแม่นี่เป็นของพี่เขยเนาะครับก็คุ้มกินนมอยู่ งูนั่นก็อยู่นะครับ แปลง พื้นที่นี่3ไร่เนาะครับประมาณ3ไร่โดยประมาณ ในการปล่อยเนาะครับนี่ ปัญญาม ยังเกาะนาเฮ็ดเขาเขาก็ปล่อยไว้นี่แหละครับนี่3ไร่เนาะครับ นี่แปลงแพงโกลาเขาที่ว่าปล่อยแทะเล็มอันนี้ผมยืนท้ายจากถนนเนาะครับนี่ ยืนท้ายจากถนนลงไปนะครับ ยืนท้ายอยู่ประตูเนาะ แปลงนี้เป็นแปลงแพงโกลานะครับปล่อยแทะเล็มนะครับแบ่งหนึ่งละ1ไร่เขาแบ่งเป็นหาแปลงย่อยเนาะครับหาแปลง มีว่าแม่เฒ่า ของเขาที่ลูก6 เดือนแล้วนะครับบ่แน่ใจว่าท้องทับไปหรือว่าจังไดเนาะครับ ได้ยินแต่เพิ่นว่ามัน ทรงสิขึ้นช่วงนั้นนะครับแต่ว่าผมบ่เห็นเนาะครับ6 เดือนแล้วนะครับผมบ่ทันเห็นกับตาเนาะครับว่าขึ้นไป แต่มีแต่คนว่าเนาะครับเพิ่นผ่านไปผ่านมาเฮาก็บ่รู้นะครับ คันมันขึ้นมันขึ้นชัดเจนอยู่ครับแม่นี่มันสิ จังไดล่ะ สิประมาณว่า โคมตัวนั้นโคมตัวนี้นะครับขึ้นชัดเจนครับแต่ว่ามันจ่อยครับให้นมลูกนะครับ6 เดือนนะครับลูกตัวผู้6 เดือนแล้วนะครับ อันนี้กับแปลงแพงโกลาของเขานะครับปล่อยแถะเล่มปีนี้ครับปีหน้าสิล้อมแล้วเด้ครับนี่ปีหน้าสิล้อมแล้วเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังอย่างดีแล้ว สิได้ลงลวดหนามอีกครับสร้างเสามาอีก นี่นะครับ ใส่พอพันธุ์เลือดร้อยคุ้มฝูงนะครับ ซื้อมาตอนอายุ8 เดือนนะครับตอนนี้ก็30 เดือนแล้ว เลี้ยงน้ำผม22 เดือนแล้วครับ เกือบ12 ปีแล้วครับ มาอยู่น้ำผมเลยครับเกือบ12 ปี ผสมได้แล้วนะครับ ที่ว่าลูก ทศพลหรือว่าลูกเจ้าอันดามันมีแต่ขาวเบิดนะครับสงสัยลูกพอตัวนี้แหละครับเนี่ย ได้ผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะครับ อาจจะเป็น พ่องพอคุ้มฝูงเหลือลอยของผมนะเพราะว่าผม ปล่อยให้มันเซิงเบิดมือแล้วนะครับเซิงเบิดมือแล้วยังมื้อแลงค่อยเอิ้นหมอมาทับจังซี่นะครับ เพราะว่าเขาก็บ่รู้ว่ามันเซิง ติดถึงบ่ติดเนาะครับช่วงนั้นเพราะว่าเข้าใจว่ามันเซิงบ่ทันได้ติดเนาะครับ แล้วก็รอคลอดอีก2โตนะครับ วันที่26เมษายนนี้ แล้วก็กับวันที่5พฤษภาคมอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาแปลงหญ้าเก่งครับแม่ที่สิคลอด5พฤษภาน่ะ โดดหัวนี่ซี่ขันนี่บ่อยู่เลยครับผมไล่ออกเมื่อวานนี่โดดโด่งๆเลยครับ แม่ดำนี่นมลงแล้วครับเริ่มลงแล้ว คลอดวันที่26ครับมื้อนี้วันที่20นะครับคลอดวันที่26โดดโด่งๆครับเมื่อวานเนี่ยผมไปไล่ออกโดด บ่ได้ยานหัวยานเท้าเลยครับขนาดท้องเกิดสิเข้า9เดือนแล้วสิใกล้คลอดแล้วนี่ครับเนี่ยคลอดวันที่5เนี่ยคลอดอีก 2-3 อาทิตย์นี่บ่ได้นี่เลยครับแต่ว่านมบ่ได้ลงครับ แต่ว่าแม่นั่นเนี่ยลงแล้วมีตัวเดียวครับดื้อ จนจันลูกออกพุ่นละมั้งคันแม่นนี่นะครับบรรยากาศ ผมยืนถ่ายอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ลูกที่ว่าผมทับหลอดไว้นะครับที่ว่ามันออกมาเป็นขาวเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ สักครู่นะครับ ผมถ่ายอยู่ถนนนะครับ พอดีมันห่มก็เลยยืนถ่ายอยู่เนี่ย ปล่อยออกมาแล้วแปลงนี้3ไร่ เขาก็เสียวงัวมาไว้นี่แหละครับเนี่ย หน้าเฮ็ดหน้า แพงโกลาแปลงนี้1ไร่ นะครับเนี่ย ลงไป ปล่อยงัวแทเล่มไปตลอดนะครับนี่ครับ ผมซีเบิ่งครับบ่ตายเด้อครับนี่ นี่คือแพงโกลาเนาะเป็นหยังเขาคือเหลียติเหลียเพราะว่ามันมีขี้งัวครับนี่กองขี้งัว งัวมันสิบ่กินหม่องใดที่มันมีขี้ของนี่กองนี่ครับ นี่หญ้าแพงโกลาครับ กำลังแตก เท้าเคี้ยครับนี่เอิ้นเท้าเคี้ย ภาษาบ้านผมเอิ้นเท้าเคี้ย ภาษาอันนี้ก็สิเอิ้นไหลละมั้งครับนี่ นะครับ มันเป็นแปลงติดถนนนะครับก็จะมีเศษไม้เศษนี่ยังไหลนะครับ นี่นะครับถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ แล้วปีหน้าสิล้อมแล้วครับล้อมตัดเอาครับเดี๋ยวสิซื้อเสาซื้อลวดหนามมาเพิ่มอีกครับ ลงทุนอย่างเดียวครับ3 ปีแล้วครับที่การลงทุน บ่ทันแล้วนะครับทุนบ่หลาย เป็นหยัง คนก็สงสัยว่าเป็นหยังคือลงทุนหลายปีแท้บ่ทันได้คืนอยู่3 ปีแล้ว ย้อนทุนบ่หลายเนาะครับ คันผู้ใดทุนหลายเพิ่นเฮ็ดเดือนเดียวกันแล้วครับแล้วเบิดซุอย่างเลย ของเฮาทุนบ่หลายนะครับเก็บเงินไปแต่ละน้อยแล้วก็ เฮ็ดไปทีละน้อย จังเสาจังซี่ต้นละ80 บาทจังซี่100 ต้นก็ 8,000 คันบ่มีรายได้สิเอาเงินใส่ครับ 8,000 นี่มาซื้อกับลวดหนามอีกครับ ตั้งละ400จังซี่ คันบ่มีรายได้ก็จักสิเอาเงินใส่นะครับมาซื้อ ต้องคอยเก็บเล็กผสมน้อยไปนำครับคอยปรับเปลี่ยนไปนำครับ ครับหกปูเรือลอยคุ้มฝูงเขานะครับ30 เดือนนะครับ หยอกกันนะครับ นี่แม่นี่เจ้าอันดามันเนาะครับ ดูดนมลูกอยู่นี่ อัปเดตงัวที่บ่สำบายมื้อนั้นเป็นไข้นะครับ เป็นไข้กะเซาแล้วนะครับ โดยการฉีดยาไป 2 เข็ม ลดไข้ 2 เข็ม ยาพารา 2 เม็ด บ่แม่นว่าฉีดต่อกันเลยเด้ครับ พักเลยครับ เช้าแลงแล้วก็เช้าครับ ฉีดเช้าเข็มหนึ่ง ฉีดแลงเข็มหนึ่ง ยามมื้อเช้าก็เลยเอายาพาราป้ายปาก 2 เม็ดครับ เซาครับ แต่ว่าตอนนั้นนี่ต้อง เขาเอิ้นหยังอะ ต้องรีดนมให้กินเนาะครับ ต้องรีดนมกอกนะครับ กินนมเองบ่ได้นะครับ ต้องรีดนมกอกนะ ต้องรีดนมกอกปากนะ นี่ครับ แม่นี่ออกวันที่ 26 ครับนี่ นมเริ่มลงแล้วนะครับนี่ เป็นไงล่ะ มันมีบวกน้ำอยู่นี่นะครับ บวกน้ำแมคโครครับ แมคโครมันมาขุดไว้ นมครับ ลงละ มาหากินน้ำที่ใดบุครับ บ่ทันย่างนะครับ ปล่อยลงมาอยู่นี่ ปกติสิย่างออกไปข้างหลังพุ้น เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งฝูงใกล้ๆ 7 โมงกว่า 18 โมงแล้วครับ เริ่มย่างแล้วครับอาทิตย์นี้นะครับ ผูเรือลอยคุ้มฝูงเขานี่ ตัวนี้ทับบัก ดีบีอันดามันไว้เนาะครับ 1/201 เจ้าอันดามันเนาะครับ แต่ว่าบ่แม่นเนาะครับ น่าจะเป็นลูกบักผู้เขานี่แหละ ว่าปล่อยให้เซิงเบิดมื้อแล้วค่อยยามมื้อแลงค่อยเอาหมอมาทับนะครับ นี่นะครับ กินนมแม่อยู่นี่ เป็นตัวแม่นะครับ หน้าเหียนตุ๊ปุดีๆ ครับนี่ นี่นะครับ หัวเขาก็สิประมาณนี้ แม่นี่ลูกตัวก่อนก็เป็นตัวแม่ ลูกตัวนี้ก็เป็นตัวแม่อีกนะครับ ส่วนแม่พุ่นที่ออกก่อนกัน 2 มื้อ ลูกตัวก่อนก็เป็นตัวผู้ ลูกตัวนี้ก็เป็นตัวผู้ครับ ขายได้ 24,000 เนาะครับ 24,500 ปีที่แล้วนะครับ 11 เดือน ปีนี้นี่ โอ้ บ่แม่นครับ นี่ลูกบักนี่ 6 เดือนเนี่ยครับ ลูกแม่เฒ่านี่ครับ 6 เดือน เดี๋ยวสิเปิดประมาณช่วงพุ้นละครับ ปีหนึ่งพุ้นละ ขวบหนึ่งพุ้นละ นี่บักซูโม่เลือดลอยเขานะครับ แล้วก็มื้ออาทิตย์ก่อนนั่น อีแม่น้อยๆ หัวแปะๆ ขาวๆ นั่นขึ้นเนาะครับ แดงๆ น้อยๆ อยู่เนาะครับ ขึ้น บักผู้ผมเซิงได้แล้วนะครับเนี่ย ผสมติดไปแล้วอีกแม่หนึ่งนะครับ ที่เห็นเนาะครับ อันนี้คือที่เห็นนะครับ นี่แม่นี่นมเริ่มลงแล้ว คลอดวันที่ 26 นะครับ ซูโม่นะครับ เจ็บลวงๆ เฮ้ย สิจังใดบุนะครับ บ่เข้าใจคือกัน ไปไป ซูโม่ไป เข้าไปแล้ว มามามา ไปที่นี่ เข้าไปแล้ว ยัง มักหยอกนะครับ เห็นคนมาแล้ว ไป เร็ว เนี่ยครับ ปกติคันปล่อยแล้วมันสิย่างลงไปพุ่นเนาะครับ ทางหลังพุ่นนะครับ ตอนแจ้งเนี่ยจักหน่อยเนาะ ของผมเป็น เลือดร้อยตัวแรกในหมู่บ้านเนาะครับ ที่เป็นตัวผู้ ตัวแม่ยังบ่ทันมีผู้ใดซื้อนะครับ ย้ำว่าในหมู่บ้านนะครับ ของผมมีเลือดร้อยนี่นะครับ ที่มีใบมีหยังรับประกันพร้อมเนาะครับ ซื้อมาเลี้ยงแต่น้อยๆเอามาคุ้มฝูงไว้นะครับ ของใหญ่ที่ผมเคยไปถ่ายเพิ่นใหญ่ติ้งอันเป็นลูกผสมเนาะครับ แต่ว่าให้ลูกดีครับ ให้ลูกดี ถือว่าให้ลูกดีครับ เนี่ยหนังไป ไปไปบักละ โออีหละ พัฒนาการงัวนะครับ นี่นะครับ มันก็สิมาประมาณนี้แหละครับ สิหาเล็มต่อไปนะครับ งัวก็สิเข้าแปลงหญ้าผมซุมื้อนะครับ ต่อแปลงแพงโกลา เครื่องTMRกับพังบ่ทันได้ซ่อมนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปซ่อมนะครับ เดี๋ยวสิหาเครื่อง คูโบต้าไปซ่อม แล้วก็สิได้มา ปฏิบัติการต่อนะครับ โอเคครับ ผมเช้านี้ก็สวัสดีครับ